จ้าสวัสดีจ้า
วันนั้นลูกโทรไปหาอยู่ว่าไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์อะไรแม่
วันนั้นไปสแกนที่อุดร
โอ้ เป็นไงบ้างครับแม่สบายดี
ที่หลานพูดให้ฟังอยู่นี่ มีชุด มา นี่ไม่
อืม เป็นไงแม่แข็งแรงขึ้นหรือยังครับ
ฮะ
แข็งแรงขึ้นหรือยังครับผม
แม่เปิดหาอยู่ นี่ก็แม่เพิ่งกลับมาจากไอ้ หนองบัวลำพูเพิ่งออกโรงพยาบาลหนองบัวลำพูวันนั้นไปโรงพยาบาลอุดร
อ๋อเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเหรอครับแม่
ตอนนี้เดินสาย ตอนนี้เข้าวินเดินสายทางโรงพยาบาล
เดินสายนอนโรงพยาบาล
อีกวันสองวันก็จะไปนอนอุดรอีก
เอา โอ้ยหายเร็วๆเลยแม่เด้อ
อุดรนัดแล้วก็จะมาเวียนที่ปูนหนองบัวอีก
โอ้
ไปจองตัวใหญ่เลยเดี๋ยวนี้
<laughs> ดังขนาดนั้นเลยแม่
โรงพยาบาลจองตัว
คือเลขแม่นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแม่เนาะ
แม่ เข้าอยู่แม่ทำบนได้เอ้ยทำล่างได้6 ถึง 6ไปขึ้นบน
ครับ
สูตรแม่ไอ้กินก็ลงล่าง
อืม เดินสายเดินสายนอนโรงพยาบาล
แม่เอาแต่ เดินสายนอนโรงพยาบาลนั้นมันสบายหน่อยมีคนถูบ้านถูอะไรเสร็จสับเลย้
โอ
ก็ถูดอน
คือ สมัยก่อนนี่ถูกจนได้ซื้อทอง 10 บาทเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ไปนอนโรงพยาบาล เวลามันดวงมันดีเวลาดวงมันตกไม่อยากจะพูดอ่ะ
ครับเป็นธรรมดาแม่ดวงมีขึ้นมีลง
ลูกเจอเอานะ เริ่มเลยนะ
เดี๋ยวแม่ เตรียมปากกาก่อน
โอเค ยังรู้ว่าใครคิดเนี่ย
งวดงวดนี้ มีหลายหางไหมแม่
วันนี้ ไม่รู้มันจะแม่นหรือไม่แม่นก็ไม่รู้นะไม่ เลขแม่เลขเด่นวันนี้ไม่ชอบแม่นว่ะช่วงหลังๆมาเนี่ยรู้สึกมันจะตกหล่น
แต่ก็เข้ามากี่งวดแล้วแม่
มันเข้ามาทุกงวดเลยนะแต่มันหล่นแต่นี่มันเอาแน่นอนไม่ได้บนมันมาอยู่ล่างอ่ะ
เออใช่แต่เลขรอบเมื่อกี้บนมันมาล่างเนาะแม่เนาะ
เลขตัวเด่นแม่มันดีมาอยู่ล่างบางทีก็อยู่บนบางทีบนมาอยู่ล่างเนี่ย
ครับ
เลยให้บนมาอยู่ล่างก็ตัว คู่มันนะ
อืม อันนี้ก็เอาเลยแม่เอาเลยมาเตรียมปากกาเลยครับ
เอาเลยไหม เอาบนตัวเด่นแม่งวดนี้ได้2 3 4เลย
อ๋ออันนี้แม่เล็กนะครับผม
แม่เล็กหอยเด็ดเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่อ่ะอ่ะ
อ่ะโอเค
ครับ
อย่าถือตาตัวนี่แม่เพิ่งชาร์จโทรศัพท์เพิ่งได้3 เซนเอง3% เองเนี่ยที่มันหมด
เอาแม่ชาร์จไว้ด้วยแม่
นี่แม่ชาร์จอยู่แล้วเนี่ย
ครับเอาเด่นเด่นเด่นมีตัวไหนแม่
มี เด่นบนมี2 3 4
สองสามสี่
จ้ะอันนี้มันสองสูตร
หลัก
สูตรหนึ่งมันได้สูตรหนึ่งมันตัวเลขเด่นนะสูตรหนึ่งมันได้2กับ3สูตรหนึ่งมันได้4ตัวเดียว
หลักไหนแม่หลักสิบ โอ้ครับผม
สูตรบนได้สอง
หลักไหนแม่หลักร้อยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
ไอ้นี้มันแม่ไม่ใช่เลขหลัก เลขหลักแม่เป็นเลขเด่นไม่ใช่
เลขเด่นเนาะโอเคครับ
จ้ะ
มีจับคู่ไหมแม่
ก็มี ก็แม่จะจับใส่อย่างเงี้ยไออีกสูตรหนึ่งไม่ได้ตัวเดียวไม่ได้จับมาใส่สูตรไอที่ว่าสูตรสองตัวน่ะ
ครับแม่มี
เอา อันที่มาติด4 2 0เอา42มันมี24ด้วยตัวกลับมัน
เดี๋ยวให้ FC กลับเอาก็ได้นะแม่นะเอา42เนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับผม
42 41
41
แล้วก็51
51
แม่ไม่อยากจะบอกเลขเด่นตัวได้ตัวเด่นเท่าไหร่เพราะแม่มันเอาคู่ไม่แน่นอนไม่ได้แล้วก็68
68
52
52
35
35
8 83 37
83 37
ก็36
36
ให้เขากลับก่อนเนาะแล้วก็74
74
74มันจะมีตัวกลับด้วยนะตัวแม่จะบอกเฉยแต่เอาตัวเดียวเอา74แล้วก็27 27
ครับ
31 93
คือหลายใช่ไหม
เลยแม่จะไอ้นี่ให้จะขีดลงให้ หมดพอดีน่ะนะ
31 93 ครับ
แล้วก็ แล้วก็เอาเด่นที่31 27
31 27
42
42
42แล้วเนาะแล้วก็41
41
41ไม่ให้กี่ตัวแล้ว
สี่ตัวครับ
มีเอาเด่นเช่น51 52ขีดเส้นใต้แค่นั้นแหละ
มีแค่นี้นะแม่เนาะ
59ก็มีนะแต่แม่ไม่ ขีดไปแล้วกันไม่ต้องขีดข้างล่าง
ครับ
แม่หมายว่ามันตัวชอบด้วยไง
คืออันนี้บนใช่ไหมแม่
แต่มันจะ แต่บน
ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับ
เส้นใต้แม่ มันมีกลับอยู่แค่42กับ24แล้วก็74 4 47เท่านั้นแหละที่มีตัวกลับ
อ๋อที่เหลือก็ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับแม่
มันมีสองคู่ จ้ะมันเป็นสูตรตรงๆถ้าหลักไหนมันมีตัวกลับแม่ก็บอกถ้าว่ากลับมันก็จะเป็นหลายคู่
โอ้ครับผม
มันสองสูตรสูตรละ40ตัวแล้วอีกสูตรหนึ่งมัน28ตัวก็
ใช่ใช่
คัดออกมาได้อย่างเงี้ยมันไม่ให้เลขฝันเนาะ
ใช่ครับแม่ครับ
ใครว่าเยอะก็ดูไป
แล้วมีล่างไหมครับแม่
มันก็หลาย
งวดนี้มีล่างไหมครับผม
ฮะ มีเอาล่างแม่ได้2กับ7อ่ะ
ครับเอา ล่าง2กับ7ครับจับคู่มาเลยครับแม่ครับ
แต่จะเขามันไม่อยากเลยว่าตัวเด่นเนี่ยเพราะแม่ดูเลขแม่แล้วมัน แม่มันยังไม่ได้คัดแม่ทำไว้แม่ยังไม่ได้คัดเลย แม่ทำไว้เพราะแม่เข้าแต่โรงพยาบาลก็เลยยังไม่ได้คัด
โอ
พอ้มี หน่อยแม่ก็เขียนไว้แล้วก็เลยยังไม่ได้คัดเท่าไหร่ละลูก
อ๋อยังไม่ได้เน้นเนาะ
เอา 4151ไว้เนาะแม่จะเอาท้ายหนึ่งไว้เอา
ล่างใช่ไหมแม่
4151จ้า
เอาทำไม <laughs> เอา4151ครับผม
เอาเด่นไว้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้แต่เด่นคนเป็นเลขหลักแม่ดูแล้วมันจะไม่เท่าไหร่เลย
ครับ
ตัวหลักแต่จะไอ้ให้หลักหนึ่งมันมีตัวหนึ่งเงี้ยคนมันปากเยอะไม่ใช่ปากเดียวเนาะ
ครับผม
ที่จริงตัวเด่นนี่แม่ไม่น่าจะให้เลยเพราะว่าดูที่แม่ขีดมันไม่ตรงกับที่ตัวเด่นเท่าไหร่
ครับ
นี่4151 31
31ครับ
4151 31แล้วก็2171
2171
5242
5242
2729เดี๋ยวแม่จะขีดตัวนี้ให้29
27 29ครับ
6 96แล้วก็11
96แล้วก็11
เพราะว่า รู้สึกว่าเซียนหน่วยเขาให้หนึ่งมาตามหลักของแม่มันก็เลยแม่ไปคัดให้เลขคู่แม่มันมีอย่างเงี้ย
ครับแม่
ถ้ามันหนึ่งไม่หลุดนะแม่จะเอาท้ายหนึ่งไว้ไง
อืม ครับเอาวงกลม
แล้วก็เน้นที่4151
4151 31
31เผื่อนายกมันมีในสูตรพอดี31เอ้ยมันก็ตรงกับนายกมันก็ไม่แน่เนาะ
ครับ ครับ
เลย4151 31ไว้
ครับผม
ตัวเด่น
มีแค่นี้เนาะแม่เนาะ
96ด้วยลูกเด่น29ด้วย เด่นมันมีอยู่สี่หางห้าหางนี่แหละ
ครับ
เอา29 27 41 51 31ตอนนั้นอ่ะ
อืมเดี๋ยวลูกจะไปคัดแยกต่างหากเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คัดแยกเป็น
52แม่ก็สำคัญ52ก็สำคัญนะ52ก็สำคัญเหมือนกัน แต่ว่ามันเข้า
งวดนี้เยอะกว่างวดที่แล้วเนาะแม่เนาะ
แต่แม่ฝันแต่นี้ แม่ก็รู้แม่เด่นให้อย่างนี้เพราะแม่เพิ่งมาจากโรงพยาบาลอ่ะแม่ก็เลยยังไม่ได้เฟ้นยังไม่ได้ดูหวยดูอะไรเลย
โอ้ยังแต่ โอ้ก็เหมือนว่าเป็นชุดเต็มเนาะแม่เนาะ
ก็
เดี๋ยวใก
เดี๋ยวเอาไว้ดูก็ได้
ล้ใกล้วัน ฮะ
ถ้ามันจะเข้าวัดจะมีจริงไหมรู้ก่อนก็ได้
ครับเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวจะมา
ถ้างั้นก็ใกล้วันค่อยใกล้วันค่อยมา
ครับผม
ใกล้ๆวันก็เข้าโรงพยาบาลจะเข้าโรงพยาบาลอีก3โรงพยาบาลอยู่
<laughs>
ยังมีนัดอยู่3วันศรีบุญเรือง
โอ้แม่ทำไมไปโรงพยาบาลจังเลยครับเนี่ย
หนองบัว เอา 16 นี้16นี่อุดรนัด17นี้หนองบัวนัด
ครับ
วันที่9ศรีบุญเรืองนัด
ครับ
แต่นอกนั้นคือไปเองเพราะมันกระทันหันไง
โอ
แบบต้องด่วนอะไรส่งโรงพยาบาลด่วนอะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นชักกระตุกหลังๆมาเนี่ย
้ โอ้โอ้ครับผมดูแลสุขภาพด้วยแม่ครับ
นี่เพิ่งไปมาเพราะอาการชัก มันคนผ่าสมองอะมันมีอาการแทรกซ้อนเยอะเหรอลูก
โอ้ครับผม เอาแม่เดี๋ยว
เพิ่งออกโรงพยาบาลมายัง
ถ้างั้นเอาตรงวงกลมนี่เนาะแม่เนาะก็เหมือนแม่เน้นให้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับเอาแม่ดูแลสุขภาพด้วยครับหายเร็วๆนะครับแม่
จ้ะ ดูไปก่อนแต่เราก็ลองฟันดูนะ96นี่
ครับผมครับผม
96กับ 29นี่มีมิบแมวเข้าหูอยู่ในสูตรหมดนั่นแหละ
ครับครับ มันอยู่ในสูตร
ใครพูดมามันอยู่ในสูตรพอดีแม่ก็เลยก็เอะใจเหมือนกัน
โอ้ครับผมครับครับ
แต่แม่ฝันแม่ว่าจะเล่าฝัน แม่ฝันตั้งแต่ต่องวดนะ
ฝันว่าไงแม่
ไม่รู้จะจริงหรือ แม่ฝันว่า06อ่ะเอ้า06ก็ออกไปแล้วว่าอย่างนี้ในฝันนะ
ครับผม
เอ้า ออกไปแล้วมันก็ยังอยู่คือเก่าว่าอย่างนี้
ครับ
ในฝัน มีอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมมันเอ๊ะฝันนี่หว่าทำไมมันฝันตัวเก่ามา
ครับ
ฝันว่ายัง06ยังอยู่อ่ะ
อืม06 ป่ะแม่
ไม่รู้มันจะยังไงเนาะ
อ๋อ
ไง FC ก็พิจารณาเอาไหวพริบไปไหวพริบมันไหว
<laughs> ครับ
ก็ดูไปก่อนไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งลงทุนแม่ก็ให้มันไม่แน่นอนแต่มันเข้าทุกงวดแหละ
เอา ครับผมครับผม
บางทีให้ล่างมันก็อยู่บนเข้าทุกงวด
ครับเอาขอบคุณคุณแม่ครับเดี๋ยวจะให้ FC ดูตัวเลขเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ให้โอปอช่องเดียวนะช่วงนี้แม่ให้
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่เล็กนะครับ FC ครับโอ้ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ FC เนาะเพราะว่าแม่ก็ป่วยเนาะเข้าโรงพยาบาลก็เลยไม่มีเวลาที่จะเก่งนะครับก็คือว่าเน้นในวงกลมเอาละกันเนาะงวดที่แล้วคุณแม่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเยอะมากนะฮะ เอาถ้าเกิดไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ FC ครับหรือว่าดูไปก่อนเนาะก็เน้นชุดวงกลมนะครับคือ เลขของคุณแม่คือไม่ต้องกลับนะครับ เอายังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ